ต้มส้มไก่พี่น้องน้ำเดือดๆเนี่ยไก่ลงไป ต้มส้มไก่ครับ โตบักใหญ่ หม้อใหญ่ครับ ปิดฝาไว้ครับปิดฝาไว้ เปิดมึงจักหน่อยครับมันเป็นยังไงโอ้เดือดครับแล้วครับ ฟดบุบบุบอยู่เอาไว้ถ่ายจักหน่อยเพราะว่ามัน เปื่อยกันครับ ตัก ฟองออกจักหน่อยครับ มันเป็นฟองก็ตักออก แซ่บแท้แซ่บแท้ ต้มไก่ ต้มไก่บ้านนะครับโตบักไง แซ่บแซ่บ เฮ็ดไว้อีกจักรอบก่อนครับ รอเปื่อยบัดนี้รอเปื่อยให้มันเปื่อยก่อนบัดนี้จั่งสิ รอเปื่อยรอเปื่อย โอ้ยฟดถึงน้ำสิล้น หม้อน้อยโพดครับ อ้าวสมลงไปมะขามเปียกครับมะขามเปียก ใส่ขามเปียกลงไป ใส่ขามเปียกลงไป เปรี้ยวๆจักหน่อย ไปแล้ว เดือดพุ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 ดเลยครับ ปิดฝาหม้ออีกจักรอบครับ ไหนเนาะโอ้เดือดฟดบุบบุบอยู่ครับ มากินต้มไก่นำกันเด้อครับเด้อมากินต้มไก่นำกันครับอ๋อปิดไว้อีกจักรอบหนึ่งก่อนให้ เปื่อยๆมึงฮะพี่น้องต้มเปื่อยๆเลยพะเนี่ย กำลัง เอาอีกจักหน่อยนะครับ บ่ทันได้เปื่อยปานใด ปิดฝาไว้อีกจักรอบก่อน
ใส่ผงนัวกัน
ผงนัวลงไป แซ่บแท้แซ่บแท้
เอาอย่า โอ้อาบน้ำเปาอาบน้ำ
ผงนัวระวังระวังระวังน้ำปลาน้ำปลาครับแซ่บแท้แซ่บแท้
ร้อนๆนะ
บดบกรบบบบ มา โอ้เปียคักแล้ว ใช่แล้วบ่รสดี อ้าวชิม
สมพอดี
โอ้สมปุรีพอดีครับนะ พ่อครัวว่าสมพอดี พี่น้องมากินนำกันเนอะใส่รสดีจักหน่อยบาดนี้ ใส่รสดีลงไปนิดนึงอ๋อได้ที่แล้วได้ที่แล้ว มากินนำกันเนอะครับเด้อขอบคุณครับที่เขามาชม มาติดตาม ขอบคุณหลายๆครับต้มไก่ครับต้มไก่ แซ่บแล้วแซ่บแล้วมากินนำกันครับ
อะไร